สวัสดีค่ะ หนุยชื่อน้องพอใจค่ะ อายุ 11 ปีค่ะ เป็นคนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะลูก
พอใจค่ะ
น้องพอใจมาจากหาดใหญ่ ทำไมถึงชอบร้องเพลงครับ
เพราะว่าพ่อเป็นนักร้องค่ะ ถึงก็ชอบฟังเพลงกันค่ะ
คุณพ่อเป็นนักร้องก็เลยชอบฟังเพลง
ค่ะ
โอ้โห ที่แท้คุณพ่อของน้องพอใจ ก็คือคุณกล้วยสแตม นักร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตจากแดนใต้เจ้าของเพลงศาลาพักใจนี่เอง แถมยังสอนน้องร้องเพลงอีกด้วยนะคะ
ที่หนูชอบร้องเพลงเพราะว่าพ่อหนูเนี่ยเป็นนักร้องหนูอยากเป็นนักร้องตามพ่อค่ะ แล้วหนูก็ชอบฟังเพลงด้วย พ่อสอนแนวลูกเอื้อนสอนแนวการหายใจอะไรอย่างนี้ค่ะ จริงๆหนูมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ชื่อว่าเพลงป๊าป๊าค่ะ ที่ชื่อเพลงว่าป๊าป๊าเพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพ่อนะคะ ที่คอยทำดูแลใส่ใจเราอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อว่าป๊าป๊าค่ะ
แต่ตัวเล็กก็เอาแต่ใจ ให้พ่อต้องเหนื่อยกายโตมาไม่ไหวเคยตัว ให้พ่อต้องเหนื่อยใจดื้อดื้อสนสนและสอนอยาก และแสนงอนกว่าใครเธอยิ้มได้ไม่เคยเหนื่อยกายสักเท่าไหรเธอคือพ่อฉัน
ที่อยากมาประกวดไมค์ทองคำเด็กนะคะ เพราะว่าอยากเป็นศิลปินเหมือนพ่อค่ะ แล้วก็อยากหาประสบการณ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่ว่าประกวดแล้วก็ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ หนูอยากได้ประสบการณ์มากกว่านั้น หนูก็เลยอยากมาไมค์ทองคำเด็ก เพราะว่าเขาบอกว่าเขามาสมัครที่หาดใหญ่ค่ะ ก็เลยไปค่ะ หนูตั้งใจเอาเพลงดาวเรืองดาวโรยค่ะ เป็นเพลงที่ถนัดที่สุดแล้วของลูกทุ่งนะ เพราะว่าเพลงอื่นหนูก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่แล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่หนูถนัดแนวสตริงมากกว่าค่ะ แนวสตริงกับสากลค่ะ ก็วันนี้หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ให้คุ้มกับที่พ่อสอนมาค่ะ
แล้วเคยประกวดร้องเพลงไหม
เคยได้ทีนึงค่ะ
เคยได้ที่หนึ่ง <laughs> แล้วก็ไปร้องเพลงบ่อยไหม
บอยค่ะ
ไปร้องยังไงบ้างลูกไปร้องที่ไหนบ้าง
ขึ้นคอนเสิร์ตกับพ่อค่ะ
โอ้ไปคอนเสิร์ตกับคุณพ่อเลย
ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ตื่นเต้นไหมมาออกทีวี
ตื่นเต้นค่ะ ได้เจอกับครูสลาสุนารีแล้วก็ครูโน้ตมันขาสั่นได้ไงก็ไม่รู้ค่ะ
อ๋อ มาเจอครูบาอาจารย์ด้วยก็ ประมา วันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ดาวเรืองดาวโรยค่ะ
ดาวเรืองดาวโรยพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
ตอนทำนา ถ้า
ชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เป็นดารา
เสียงเหลือเลยเนาะ
เสียงเลย
หน้าปก
แต่เสียงก็ไปทางโน้นนะทาง
หนังสื อ
ใช่ใช่
สตริงทาง
เอยถ้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาวแววดาวเรืองชักเรื่องเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว คำเยินยอเอออกันเกลียวกล่าวเออเออเออเอยด้วยข้าสาววิไล พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ข้าเขินจังแต่ข้านังภูมิใจ อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
เสียงดีจังเลย
ถ่ายมาถ่ายไปท้องข้าใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองหรือนามแววดาว สิ้นสุดหมดสาวกลายเป็นข้าวกลับนา นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมาเออเออเออเอยเรียกอีหมา ดาวโรย